สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3นะครับผม โดยลงทะเบียนผ่านแอปกระเป๋าตังค์นะครับ เข้าไปในแอปกระเป๋าตังค์ปุ๊บเราก็จะเจอหน้า ของแอปคนละครึ่งนะครับผม เรามากดตรงใช้สิทธิ์นะครับผม คลิกตรงใช้สิทธิ์ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะมีหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะครับผม เราก็มาคลิกตรงคำว่า กดข้าพเจ้าได้อ่านนะครับผม อันนี้สำหรับท่านที่จะลงทะเบียนนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้ปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับ ตัวแอปก็จะพาท่านผู้ชมมาใส่ข้อมูลส่วนตัวนะครับผม หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับตัวเรานะครับผม พอเรากรอกรายละเอียดในจุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็มาคลิกตรงที่ นี่ครับ คลิกตรงลงทะเบียนนะครับผม คลิกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปหน้าบัญชี G-Wallet นะครับผม เราไปหน้าหลักเลยนะครับ ก็จะมาคลิกตรงคำว่าใช้สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนี้ได้ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3แล้วนะครับผม อันนี้คือลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับ ก็มาฝากกันนะครับ